ไปอยู่นู้นแล้วก็อย่าลืมกินข้าวให้ตรงเวลาด้วยล่ะ
รู้แล้วน่ะเดี๋ยวจะรายงานทุกเย็นเลยจ้ะ
ฮัลโหล ขึ้นรถแล้วนะฝากบอกยายด้วย
ยายพี่บอลจะขึ้นรถแล้วนะ ฮัลโหล รอบกี่โมงนะ
4 โมงครับ
โอเคจ้า เดินทางปลอดภัยนะลูก
แม่ให้หนูขับรถไปส่งดีกว่าไหมนั่งรถทัวร์มาเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เอานะไม่ต้องห่วงหรอก หนูรีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวจะสายนะ
ไว้ถึงแล้วโทรมานะ
คุณลุงคะ
ฮะ
ขออนุญาตถ่ายคุณลุงเอาไปลงได้ไหมคะ
หืม คลิปอะไรเหรอลูก
เป็นคลิปสัมภาษณ์ค่ะคำถามง่ายๆมากเลยค่ะคำถามก็จะประมาณว่ามีอะไรอยากจะบอกตัวเองในวัย20บ้างได้ไหมคะ
อ๋อได้เลยได้เลย
ได้นะคะโอเคค่ะ
งั้น เดี๋ยวลองดูก่อนนะ
โอเคงั้นเดี๋ยวหนูอัดเลยนะคะ
ตลกดีที่วันหนึ่งวัย20กลายเป็นเรื่องที่ต้องนึกย้อนกลับไปไกลซะแล้ว ตัวฉันในวัย20คงกำลังหลงทางอยู่สักที่ สับสนกับทางเลือกในชีวิตอยู่ละมั้ง ช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจกับทางเลือกไม่รู้จบที่เกิดขึ้นบนรอยต่อของชีวิต และตอนนั้นฉันก็ได้เลือก
การไม่ได้นอนมา32 ชั่วโมง ทำอะไรอยู่วะเนี่ย โอ๊ย เดย์วัย 28 เองค่ะ ตอนนี้เป็น intern ปีสุดท้ายกำลังเสียใจกับทางเลือกของตัวเอง แต่ถ้าถามว่าอะไรที่ทำให้ฉันมาอยู่จุดนี้ได้ ก็
เกรดดีนะเนี่ย ต่อไปอยากเป็นอะไรลูก คิดไม่ออกคิดไปก่อน แล้วปันกับจูนนะ
ปันอยากเป็นหมอค่ะ จูนก็อยากเป็นหมอค่ะ
อืม
เดย์ก็อยากเป็นหมอค่ะ
ฮะ
อะเซตามิโนเฟนลดไข้บรรเทาปวดไฮโดรคลอไรโพอา ไฮโดรคลอโรไทอะไซด์ โอ้ย นี่ตื่นทำไมเนี่ย คนยังไม่ได้นอน
เอาวะ สู้มาขนาดนี้ สู้อีก สู้ตาย สู้ๆค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
ไม่สบายค่ะ
อ้าหน่อยอ้าหน่อยนิดนึงอ้า ดีเลยค่ะ แต่ว่าไม่ต้องพ่นลมก็ได้ตัวเล็ก ค่ะ สวัสดีค่ะคุณย่าวันนี้เป็นอะไรมาคะ
ย่าปวดหัว ตัวร้อน ไอ <coughs> ทั้งคืนเลยจ้ะหมอ
งั้นเป็นมากี่วัน
สองจ้ะ
วันเหรอคะ
สัปดาห์
งั้นอาจจะต้องเอ็กซเรย์ปอดเพิ่มอีก
ติดเชื้อเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ค่ะ เดี๋ยวอาจจะต้องแบบว่า
ถุงลมโป่งพอง
ยังค่ะ เดี๋ยวก็ทำ
มะเร็ง
ไม่ใช่ค่ะ คือหนูหมายถึง
ต้องทำคีโมใช่ไหมจ๊ะ โอ้นอชีวิตของฉันเกิดมาทำไมต้องรันทดแบบนี้ ยังไม่ได้ใช้ชีวิตเป็นของตัวเองเลย
สวัสดีค่ะ คุณลุงเป็นอะไรมาคะ
ฉันทำได้ work life balance work life balance work life balance work life work life work life work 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 นี่แหละ ตัวฉันตอนอายุ 28
อ้าวคุณหมอตื่นแต่เช้าเลยนะเนี่ย
ค่ะ
เคล็ดลับสุขภาพดีเหรอคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
คุณหมอหน้าใสๆเมื่อคืนนอนอิ่มเหรอคะ
ค่ะ ดีค่ะ พักผ่อนเป็นพอเนี่ยสำคัญมากเลยนะคะคุณป้าคุณป้าอย่าลืมกินอย่าลืมนอนเยอะๆนะคะ
ว่าแล้วเชียวเคล็ดลับน้องหมอตื่นเช้าขนาดนี้กินอะไรมาแล้วใช่ไหมคะ
ทานอิ่มๆค่ะคุณป้าแน่นท้องหมดเลยค่ะ
อุ้ยสุดยอดค่ะ
ของฉัน
เอ้ย คนนึกว่าไม่กินแล้วอ่ะ
โอ้เดี๋ยวผมซื้อให้ใหม่ก็ได้ แค่ข้าวมันไก่เองพี่จริงจังไปไหนเนี่ย
ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยฉันจะไปรักษาใครได้วะเนี่ย
เอาอีกแล้วเหรอ แป๊บ ข้าวมันไก่สุดอร่อยอ้าม มีแต่ข้าวอร่อยไหม
หมูไก่อ่ะ
แบบนึงดิ
นี่แกรู้สึกไหม
ไม่รู้สึก
แบบรู้สึกว่าตัวเองเลือกทางเดินชีวิตผิดอะพอเลือกผิดใช่ไหมมันก็ผิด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 มาตลอดพอผิดแล้วมันก็ถลำถลำถลำมาพี่เจ กลับตัวก็ไม่ได้เดินต่อไปก็เดินไม่ถึงอีก
ช่างเถอะพี่ พี่รู้ปะ จริงๆแล้วอะ ชีวิตผมก็ถลำมาอยู่กับชีวิตพี่เนี่ยมาเป็นเดือนๆแล้ว
ฉันแค่เลือกเรียนหมอแล้วก็ตูมฉันไม่อยู่ตรงนี้เลยอ่ะ
เลือกเรียนหมอทำไมตั้งแต่แรกอะ
ก็อยากช่วยคนไงตอนเนี้ยช่วยตัวเองยังไม่รอดเลย
เอานะอีกแค่ปีเดียวเองเอากินกินไป
เพื่อนเขาเลี้ยงรวมรุ่นกันฉันก็ไม่ได้ไปเดือนนี้ทำงานรวมไปรวมมามันกี่ชั่วโมงแล้ววะเนี่ย
372 ชั่วโมงพอดีเป๊ะ
ฮะ หนึ่งเดือนมันมีกี่ชั่วโมงอ่ะ
เอาอีกสักคำไป
วันนี้แหละจะลาออกฉันจะลาออกพี่เจค่าปรับแพทย์ใช้ทุนมันเท่าไหร่เองเชียว
ตอนนี้เหรอ250,000 จิบจิบ
ถ้าหนีไปเลยเป็นไรปะวะเขาจะตามเจอปะ
เจอดิ 100% เลย
แม่งดักทุกทางเลยเว้ย นี่แกสั่งไก่ทอดเหรอ
อะไรนี่พี่เชื่อเรื่องสั่งไก่แล้วเวียนเยินด้วยเหรอ บ้าบอ
นี่ไงไม่งสั่งมาแม่งมาเลย
จริงเหรอ อุ้ย ทนมาขนาดนี้แล้วพี่อีกแค่2 เดือนพี่ก็จบ intern ละ อีกแค่2 เดือน มันไม่ตายหรอกพี่ เอางี้นะแค่พี่กระพริบตาเนี่ยก็ผ่านไปแล้ว เชื่อผม พี่กู นี่พี่ยังจำทริคของผมได้ไหม เวลาที่หัวปวดๆอ่ะผมบอกว่าไง
ฉันโอเคฉันมีความสุขฉันทำงานฉันมีความสุข1 2 1 2 3 1 2 1 2 1เฮ้
เริ่มได้อิ่มหรือยัง ไปหา อะไรแปรงฟันก่อนไป โอ้ย ลืมขูดพักนะ
เออ ไม่ไหวแล้วเว้ยเหนื่อยจนเหมือน
จะกลายพันธุ์ได้อยู่แล้ว นี่ไม่ได้นอนมา 40 ชั่วโมงแล้ว จะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว รู้ไหมว่าโลมามันหลับได้ครึ่งสมองอะนี่ไม่ใช่โลมาที่หลับได้ครึ่งสมองไงนี่ต้องกินต้องนอนต้องกินต้องนอนต้องกลับบ้านไอ้ไม่จอบไม่จอบไม่มี
ไอ้เจ้าโทรศัพท์เครื่องนี้นี่แหละค่ะ เพื่อนรักจะระบายกับมันแค่ไหนก็ได้ ไม่โดนจัด thank you นะ จุ๊บจุ๊บ เราเคยมีทางเลือกมากมายในชีวิต ซึ่งไม่เคยรู้เลย ว่าทางเลือกนั้นจะพาเราไปเจออะไร หรือจะเติบโตไปมีชีวิตแบบไหน คิดอยู่ตลอดนะ ว่าถ้าเราเลือกอีกทางหนึ่ง ชีวิตจะเป็นยังไง จะมีความสุขกว่าวันนี้หรือเปล่านะ
คิดถึงตาบ้างเปล่า
คิดถึงมากหนูตั้งรูปตาเป็นคนแรกบนโต๊ะเลย
เราทิ้งความเป็นไปได้ตั้งมากมาย เพื่อทางทางเดียวที่เราเลือก แล้วจะยังเลือกใหม่ได้ไหม ยิ่งรู้ทั้งรู้ว่าเดี๋ยวก็ไป เลยยิ่งรู้สึกว่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้มันค่อนข้างจะเปล่าประโยชน์จังเลยเนาะ
ตื่น
โทรมาขนาดนี้ถ้าไม่ด่วนนะจะเอาไก่ยัดปาก
ฮัลโหลพี่เดย์ตอนนี้อยู่โรงพยาบาลใช่ไหม
อืม
พี่ ตอนนี้ ER มีอุบัติเหตุหมู่ รถทัวร์คว่ำ ER ล้นคนไม่พอนะพี่ ช่วยผมด้วยพี่ เร็วๆเลยครับ
ไม่ไหวแล้วเว้ย นี่ไม่ได้นอนมา 40 ชั่วโมงแล้ว จะเป็นบ้าตายอยู่แล้ว
แค่ตัวเองยังเอาไม่รอดเลยฉันจะไปรักษาใครได้วะเนี่ย
โอเค ใจเย็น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 ได้ไหมใจเย็นใจเย็นได้ไหม
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วอะฉันไม่ได้นอนมา50 ชั่วโมงแล้วฉันไม่ไหวแล้วจริงๆฉันเจอแบบนี้ฉันไม่ไหวแล้วอะ ฉันเป็นหมอที่สติแตกตอนนี้ด้วยซ้ำฉันทำอะไรไม่ได้เลย ฉันทำแล้วจริงๆนะฉันทำแล้วฉันทำเต็มที่ของฉันแล้วฉันทำดีที่สุดแล้วแต่ฉันช่วยใครไม่ได้ด้วยซ้ำ ฉันไม่มีประโยชน์เลย ฉันไม่มีประโยชน์จริงๆฉันไม่มีประโยชน์เลย
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหล ฮัลโหลคุณได้ยินไหมครับ ฮัลโหลคุณ
ฮัลโหลค่ะขอโทษนะคะพอดีโทรผิดอะค่ะ
เดี๋ยวคุณคือผมฟังจากเสียงแล้วอะคือคุณดูไม่โอเคเลยอะยังไหวอยู่ไหมครับ ฮัลโหล
ขอโทษจริงๆนะคะงั้นแค่นี้ก่อนนะคะ
ผมไม่รู้หรอกว่าตอนนี้คุณเจออะไรอยู่แต่ว่า มันดูเป็นสถานการณ์ที่ฉุกเฉินมากๆผมเลยจำเป็นต้องบอกคุณว่า ให้คุณใจเย็นๆนะครับ สิ่งที่คุณทำมันอยู่อะ มันเป็นนาทีชีวิตนะครับ ผมก็เคยเจออยู่บ่อยๆแบบที่คุณพูดเลย มันก็เหนื่อยจนจะไม่ไหวจริงๆอะแหละ ชีวิตเละเทะจะตาย จะให้ไม่ไหวมันก็ไม่ได้เลยเนาะ แต่ก็ ถูกต้องเลยครับ
คะ
ก็คุณบอกว่า คนไข้ที่ต้องมาเจอหมอที่ไม่ได้นอนมา50 ชั่วโมงเนี่ยนะ มันเป็นเรื่องที่โคตรบ้าบอจริงๆอะแหละ จะให้คนไม่ได้นอน50 ชั่วโมงมาฮึบสู้สุดใจอะ มันก็ไม่ง่ายใช่ไหมครับ ผมว่าคุณกำลังเหนื่อยอยู่ ซึ่งไม่ได้ผิดเลยนะครับ ผมอะก็เคยคิดว่าคนเป็นหมอห้ามเหนื่อยเหมือนกัน ต้องอยู่ช่วยทุกคนตลอด แต่ว่าคนที่มันไม่เคยเหนื่อยเลยอะ ไม่ใช่หมอ แต่มันคือหุ่นยนต์นะครับ
พี่ก็เป็นหมอเหรอคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ
ยินดีมากๆครับอ๋อผมไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะใช้กับคุณได้ไหม แต่เวลาที่ผมไม่ไหวจนสติแตกอะ ผมจะคิดว่า คนตรงนั้นเขาอาจจะมีใครสักคน ที่รอเขาอยู่
ไปอยู่นู้นแล้วก็อย่าลืมกินข้าวให้ตรงเวลาด้วยล่ะ
รู้แล้วน่าเดี๋ยวจะรายงานทุกเย็นเลยจ้ะ
เวอร์ ก่อลาที นะ
กลับมาแล้วคุยเรื่องบ้านกัน
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ พอผมคิดอย่างนี้ทีไรอะ เหมือนมีแรงฮึดขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้ ผมก็คิดแค่ว่าต้องมีใครสักคน อยู่กับเขาในนาทีนั้นละมั้งครับ
แม่ให้หนูขับรถไปส่งดีกว่าไหมนั่งรถทัวร์มันเหนื่อยมากเลยอ่ะ
เอานะไม่ต้องห่วงหรอก หนูรีบไปทำงานเถอะเดี๋ยวจะสายนะ
ไว้ถึงแล้วโทรมานะ
ผมคิดแค่ว่า อาจจะมีพ่อที่รอลูกกลับบ้านอยู่ มีพี่ ที่รอน้องกลับไปอยู่
ฮัลโหล ขึ้นรถแล้วนะฝากบอกยายด้วย
ยายพี่บอลจะขึ้นรถแล้วนะ รอบกี่โมงนะ
4 โมงครับ
โอเคจ้าเดินทางปลอดภัยนะลูก
ครับใกล้ถึงแล้วเดี๋ยวปอนโทรหาอีกทีนะ
มีคนบ่นคิดถึงปอนทุกวันเลยนะ ไม่มั่วแล้ว
ไม่คิดถึงก็ไม่ต้องเอาของฝากอ่ะ
คิดถึงก็ได้
คืนนี้คุณอาจจะไม่ได้เพียงแค่รักษาชีวิตใคร แต่คุณกำลังทำให้ชีวิตคนพวกนั้นได้เดินต่อไปนะครับ ทั้งหมดเนี้ย ผมแค่อยากจะบอกว่า สิ่งที่คุณทำแล้วดูไร้ประโยชน์ในสายตาคุณ มันอาจจะสำคัญกับใครสักคนมากๆก็ได้นะครับ ไม่มีอะไรที่มันเปล่าประโยชน์จริงๆหรอกนะครับ
เจ็บตรงไหนคะ
เจ็บช่องท้องซี่โครงค่ะ
ถ้ากดอย่างนี้เจ็บมากไหมคะ
เจ็บ
มีรอยช้ำสงสัยจะเลือดออกในช่องท้องคืออาจจะเป็นเคสแดงได้เลย คนไข้ไม่มีชีพจรแล้วค่ะ EKG Pulse VT เตรียม defib 200 จูลค่ะท่านถอย คุณถอย ทุกคนถอยนะคะ ช็อกค่ะ Start CPR
คนไข้หญิงหน้าอกกระแทกแรงจากรถทัวร์หายใจขัดมาก
ฟังปอดซ้ายไม่มีเสียงลมเข้าสงสัย tension pneumothorax
ความดันยังต่อเนื่องค่ะ 70 ออกซิเจน sat 80%
เตรียมสาย ICD ต่อเลย
คุณหมอคะ หลานฉันเป็นยังไงบ้างคะ
ไม่ต้องห่วงนะคะ ทุกคนรอดพ้นขีดอันตรายแล้วค่ะ ปลอดภัยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวตามพยาบาลได้เลยค่ะ
เด เฮ้ยเด
ฮัลโหลครับ ฮัลโหล
เออ ฮัลโหลค่ะ อันนี้คือโทรมาจาก เมื่อคืน
อ๋อ ที่สติแตกเมื่อวานใช่ไหมครับ
สติแตกจริงค่ะ ขอโทษนะคะ แล้วก็ขอบคุณด้วยค่ะ
<laughs> ไม่เป็นไรเลยครับ เราเป็นยังไงบ้างครับเมื่อคืน
ยังไหวอยู่ค่ะ แต่ว่าควรจะนอนจริงแล้วอะจะครบ50 ชั่วโมงจริงแล้วเนี่ย
อย่างเงี้ยต้องพักเยอะๆเลยนะครับ คุณก็น่าเจออะไรหนักๆอยู่แหละ ไม่มีใครอยากเรียนหมอเพื่อมาลาออกตอนเป็นหมอจริงๆหรอกนะครับ
เอาจริงๆนะ ถึงตอนเด็กๆจะตอบว่าอยากเป็นหมอตามเพื่อนอะ แต่มี moment ที่อยากเป็นหมอจริงด้วยนะ ตอนเด็กๆฉันป่วยหนักอะ หนักมากเลย แล้วรู้สึกว่า หมอเท่อะที่รักษาฉันหาย แต่พอมาเป็นจริงๆมีอะไรเยอะมากเลย ที่ทุกคนไม่ได้บอกเกี่ยวกับการเป็นหมออะ
ไม่เป็นไรหรอกครับ อย่างน้อย คุณก็ได้ส่งผู้คนกลับไปเจอใครสักคนนะครับเมื่อคืน
คมนะเนี่ย เป็นไลฟ์โค้ชไหมล่ะ ดูน่าจะรุ่งเลย
ไลฟ์โค้ช
เออ พี่ชื่ออะไรนะคะ หนูลืมถามอะ
เอกครับ หมอเอก
หนูเดนะ เป็น intern ปีสุดท้าย เออ ขอ IG ไว้ได้ไหมคะ เผื่อจะโทรไปปรึกษาอีก ดูเป็นคนปลอบเก่งนะเนี่ย
ไอจี
เออ ไม่ได้เล่นหรอคะ งั้นเอาเป็นไลน์ก็ได้ค่ะ
อ๋อ หมายถึง contact ใช่ไหมครับ ผมมีไฮไฟฟ์อยู่ครับ เอาไหมครับ
ล้อเล่นปะเนี่ย ไม่อยากให้ก็บอกดีๆก็ได้มั้ง
ไม่คุณคือผมใช้ไฮไฟจริงๆ เดี๋ยวนี้เด็กๆเขาฮิตไปเล่นอะไรใหม่ๆกันแล้วอะครับ
อะไรคุณมันปิดไปตั้งนานแล้วหลอกไม่เนียนเนี่ย
เนี่ยผมใช้อยู่จริงๆเนี่ย
หลุดมาจากปีไหนเนี่ย
ฮะ จะปีอะไรอะก็2547ไงครับ นี่คุณโทรมาจากไหนครับเนี่ยแผนกไหนครับ
งั้นมาเลยชั้น5แผนกอายุรกรรม
คุณอย่ามาเล่นตลกกับผมนะโรงพยาบาลเรามีแค่2ชั้นผมรู้จักหมอทั้งโรงพยาบาล
โรงพยาบาลอะไรมี2ชั้น
ก็ โรงพยาบาลบ้านทุ่งเนินธรรมไงครับ
โรงพยาบาลอะไรนะคะ
โรงพยาบาลบ้านทุ่งเนินธรรมครับ
เออ ขออีกทีพี่อยู่ที่
ก็โรงพยาบาลบ้านทุ่งเนินธรรมจังหวัดน่าน8 เมษายนพ.ศ. 2547ไงครับชัดเจนไหมครับ
วันที่เท่าไหร่นะคะ
ก็8 เมษายน 2547ไงครับ